เอ้า ทำไมเปิดไม่ได้วะ ทำไมเปิดไม่ได้วะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ทำไมมันเปิดไม่ออกวะ
ขนมไหมครับ ถุงละ5 บาทเองนะครับแถมอร่อยมากๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยเรียกผมได้เลยนะครับ คุณพี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
มีครับ พอดีผมจะออกไปข้างนอกอะครับแล้วประตูมันออกไม่ได้อะ
งั้น เดี๋ยวเราช่วยกันคนละฝั่งนะครับ
ได้ครับได้ครับ
1 2 3
อีกรอบนึงนะพี่นะ
ได้ครับได้ครับ
1 2
มันไม่ขยับเลยครับ
ทำไมมันเปิดไม่ได้วะเนี่ย โอ้ยวันนี้มันซวยอะไรของคุณเนี่ย เฮ้ย ที่คุณผมยืมจักรยานหน่อยได้ไหมคือวันนี้ผมรีบจริงๆอะนะ เฮ้ยคุณ
งั้นเดี๋ยวผมขอหยิบ ขนมผมก่อนได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ อ๋อ นี่นำบัตรผมนะครับคุณไปรับจักรยานตามที่อยู่นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
เนี่ย ขนมไหมครับ ขนมออกใหม่ถุงละ5 บาทเองนะครับอร่อยมากๆเลยนะครับ ขนมไหมครับ ถุงละ5 บาทเองนะครับ
ขนมถุงเท่าไหร่นะจ๊ะ
ถุงละ5 บาทครับ
อืมงั้นฉันเอา4 ถุงจ้ะ
4 ถุงใช่ไหมครับ20นะครับ นี่ครับ
ชิบหายละคุณแคท
คุณครับ นั่นมันเงินของผมนะครับ
เงินเนี่ยเหรอ เก็บสิ แล้วรีบใส่หัวออกจากบริษัทของฉันซะ
ขอโทษนะครับ ผมคิดว่าที่นี่ขายของได้ครับ แต่คุณครับ คุณช่วยผมซื้อขนมได้ไหมครับถุงละ5 บาทเองนะครับ นี่ครับ
ได้สิ ขนมบ้านนอกแบบเนี้ยฉันไม่กินหรอกนะ ยี่ แล้วดูสภาพการแต่งตัวของแกสิ ฉันนึกว่า ขอทานอะ
คุณครับ ถ้าคุณไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อสิครับ ทำไมต้องดูถูกผมขนาดนี้ด้วยอ่ะ หน้าตาก็สวยนะครับ แต่ไม่มีมารยาทเลยครับ
เดี๋ยวบ้า แกรีบเก็บของของแกแล้วใส่หัวออกจากบริษัทของฉันซะ ไปสิ
บริษัทเฮงเฮง ที่นี่นี่เอง
เฮ้ย นายจะไปไหนอ่ะ
ผมจะเข้าไปข้างในครับ ที่นี่บริษัทเฮงใช่ไหมครับ
ใช่ แต่นายจะเข้าไปได้ยังไงอ่ะนายเป็นใครดูสภาพดิเข้าไปไม่ได้หรอก
แต่ผมได้นำบัตรมาจากผู้ชายคนคนหนึ่งนะครับ เขาให้ผมมาพบเขาที่นี่ครับ ผมไหว้แล้วครับ ให้ผมเข้าไปเถอะนะครับ นะ
ไม่ได้ค่ะ ฉันไม่สนใจหรอกนะว่านายเนี่ยจะได้นามบัตรมาจากใครอ่ะแต่ถ้าฉันปล่อยนายเข้าบริษัทเนี่ยฉันเดือดร้อนแน่ แล้วตะกี้เนี่ยแฟนเจ้าของบริษัทมาด้วยอ่ะมีเรื่องกับนายด้วยโหถ้าเข้าไปนะบริษัทได้แตกแน่ ถ้าฉันให้นายเข้าไปเนี่ยฉันต้องโดนไล่ออกแน่ๆนายเข้าใจฉันด้วยนายรีบไปเถอะ
ขอโทษครับ
เดี๋ยวค่ะ นี่เพราะว่าฉันเนี่ยเห็นว่านายเป็นคนหาเช้ากินค่ำเหมือนฉันหรอกนะฉันเลยแอบพานายมาข้างหลังเนี่ย
ขอบคุณครับ
อย่าเสียงดังสิ ระวังหน่อย ไปกันได้แล้ว
นี่ อีรปภ.แกพาใครเข้ามาในบริษัทฮะ ไอ้นี่ คนที่ขายขนมเมื่อกี้นี่
คุณแคทคะ นายคนนี้บอกฉันว่าได้นำบัตรมาจากผู้ชายคนหนึ่งที่บริษัทเราอะค่ะเขาเลยให้มาหาที่นี่อ่ะ
ฮะ นำบัตรจากใครก็ไม่รู้ สภาพอย่างแกเนี่ยนะ จะได้นามบัตรจากใคร จะเข้ามาขโมยของในบริษัทฉันนะสิ
ไม่ใช่นะครับผมได้นำบัตรมาจริงๆนะครับ
นี่ แล้วแกเช็คหรือยังว่านามบัตรของใคร
คือ นายเอานำบัตรเมื่อกี้มาไหม
เอามาครับ
นี่มันนามบัตรของแฟนฉันนี่ แกไปได้มาได้ยังไง
คือเมื่อเช้าผมช่วยเขาไว้อะครับ
ช่วย แฟนฉันมีอะไรต้องช่วยฮะ แกไปเก็บได้มาจากที่ไหน
ไม่ใช่นะครับ ผมได้มาจากเขาจริงๆนะครับให้ผมเข้าไปเถอะนะครับ
ฉันบอกว่าไม่ได้ไง แล้วหุบปากสกปรกโสโครกของแก ออกไปจากบริษัทของฉันซะ
เสียงดังอะไรกันอะ เอ้าคุณ
คุณ
ท่านประธานคะรู้จักนายคนนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ ทำไมเหรอ
อ๋อเปล่าค่ะเปล่า
นี่คุณเป็นท่านประธานเหรอครับ
ยินดีมากเลยนะครับ ที่ได้ร่วมงานกับคุณ
ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่มาสาย
ไม่เป็นไรครับ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยผมไว้ หวังว่าคงจะมาถูกนะ นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณนะแคท ที่นี่มันบริษัทของผม คุณไม่สมควรที่จะมาทำกิริยามารยาทแบบนี้ แล้วผู้ชายคนนี้ เขาเป็นคนที่มีพระคุณกับผม คุณมาทำร้ายเขาแบบนี้ได้ไง
นี่ไทม์ ฉันเป็นแฟนของคุณนะ แล้วอีกอย่างฉันก็กำลังจะเป็นว่าที่เจ้าสาวของคุณด้วย คุณมาต่อว่าฉันต่อหน้าคนอื่น แล้วก็เข้าข้างคนอื่นด้วยอะนะ
มันไม่เกี่ยวกันเลย ว่าคุณจะเป็นใครอ่ะ นี่ผมรักคุณก็จริงนะ แต่คนที่ผมอยากได้มาเป็นแม่ของลูกของผมเนี่ย จะต้องเป็นคนที่จิตใจดี ไม่ใช่นิสัยแบบคุณ
ไทม์
คุณออกไปซะ ก่อนที่ผมจะตัดสินใจเลิกกับคุณน่ะ
เออ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ช่วยผมไว้อะ ถ้าไม่ได้คุณอะผมแย่แน่เลยนะครับ ผมดีใจมากเลยนะครับที่คุณมาในวันนี้ ผมคิดว่าผมจะไม่ได้ตอบแทนคุณแล้วอะ
ผมไม่ได้ต้องการสิ่งตอบแทนอะไรทั้งนั้นหรอกนะครับ ผมก็แค่จะมาเอาจักรยานผมคืนเฉยๆครับ
นี่คือรางวัลตอบแทนจากผมครับ ผมไม่ได้ดูถูกคุณนะครับ แต่ ผมเห็นว่าตอนนี้คุณกำลังลำบาก ผมก็เลยมอบโอกาสนี้ให้กับ
ขอบคุณมากจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้ให้เงินทองคุณ แต่ผมให้อาชีพกับคุณ เพราะว่ามันมั่นคงกว่าเงินทองซะอีก
แค่ผมได้งานผมก็ดีใจมากๆแล้วครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับท่านประธาน